สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับณพระวิหารบุพาราม ซึ่งนางวิสาขาเป็นผู้สร้างถวายใกล้กรุงสาวัตถี ขณะนั้นหลานสาวชื่อว่าสุทัตตี ผู้เป็นที่รัก เป็นที่พอใจอย่างยิ่งของนาง ได้เสียชีวิต ทำให้นางเศร้าโศกเสียใจร้องไห้รำพันถึงหลานรักเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคทั้งน้ำตา พระพุทธองค์จึงตรัสถามเหตุแห่งความเศร้า เมื่อทรงทราบเรื่องราวแล้ว จึงได้ตรัสถามว่า ดูก่อนวิสาขา ในพระนครสาวัตถีนี้ เธอต้องการบุตรหลานสักกี่คน นางวิสาขาจึงพูดว่า
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ต้องการบุตรหลานในพระนครนี้ทั้งหมดพระเจ้าข้า
พระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสถามว่า ดูก่อนวิสาขาก็ในพระนครสาวัตถีนี้มีคนตายวันละเท่าไรหรือ นางวิสาขาจึงตอบว่า
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญในพระนครสาวัตถีนี้มีคนตายวันละหนึ่งคนบ้าง สองคนบ้าง ถึงวันละสิบคนบ้างพระเจ้าข้า
พระพุทธเจ้าตรัสว่า ดูก่อนวิสาขาถ้าคนเหล่านั้นเป็นบุตรหลานของเธอจริง เธอก็คงมีหน้าเปียกชุ่มด้วยน้ำตาโดยไม่มีวันแห้งเหือดเป็นแน่แท้ วิสาขา คนในโลกนี้ ผู้ใดมีสิ่งของอันเป็นที่รักหนึ่งร้อยผู้นั้นก็จะมีทุกข์ถึงหนึ่งร้อยผู้ใดมีสิ่งของอันเป็นที่รักห้าสิบผู้นั้นก็จะมีทุกข์ถึงห้าสิบเช่นกัน ดูก่อนวิสาขาเราขอบอกเธอว่าความทุกข์ ความเศร้าโศก ความพิไรรำพันที่คนทั้งหลายประสบกันอยู่ในโลกนี้ ก็เพราะอาศัยสัตว์หรือสังขารอันเป็นที่รัก ถ้าไม่มีสัตว์หรือสังขารอันเป็นที่รักแล้วความทุกข์ความเศร้าโศกความพิไรรำพันเหล่านั้น ก็ไม่มีผู้นั้นก็จะมีแต่ความสุข ดังนั้นผู้ปรารถนาความสุขให้กับตนเอง ก็ไม่ควรทำสัตว์หรือสังขารให้เป็นที่รัก นางวิสาขาเมื่อได้ฟังพระพุทธองค์ตรัสสอนจบจึงคลายความเศร้าลง